คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพและเสียงเนื้อหาที่มีคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กอายุหนึ่งขวบขึ้นไป ซึ่งอาจทำให้เกิดการลอกเลียนแบบเด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่โลกสวยนะครับ
เป็นกาเจจะเร็วนะพะโกตานี
ลง
ไงพี่ยังไง
ตื้อตื้อเอ้า
มานี่มานี่ มาลองพี่
หัวใจโคโคนี้เมื่อนอกกันที่บางโกที่ปา
แต่แต่แต่
ตื้อ
แต่แต่
เอ้า
ถึงกาเสือจะเสือผู้ชายเจจะเจเบอร์เท้า
เร็ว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 
ทนแต่
ถือไม้เลยถือไม้เออถือไม้ไม้ไมโครโฟน
ไม่ได้ถือไม้ถือไม้ทำเป็นไม้
ถือได้กลาง
ทำเป็นไม้ถือ
อ้าวลงครับที่ไหนครับ
ครับสวัสดีครับผมเอสร่มเกล้านะครับผมวันนี้ยินดีมากกับช่อง
สุดปอกออสกับเต๋าครับ
นี่ครับผมแขกรับเชิญของเราวันนี้ครับ
อ๊อดปากดีก็สุดปอกแล้ว
ครับพี่
อ่าวันนี้เราจะมา
มา
ครัวคนคุกนะครับเราก็จะมา
ทำผัดมาม่าให้ชิม
โอ้ยดีเลยพี่
สูตรข้างในเลย original
อยากลองกินดูแล้วนะ
อยากกินไหม
อยากอ่า
โอเค
เดี๋ยวพี่จะเป็นพ่อครัวนำมาให้เราดูใช่ไหมพี่ว่าจะทำอะไรวันนี้แต่น่าทานนะเคยดูแต่ในช่องเขา
เอาเลยนะเราไม่รอช้านะ
ได้เลยพี่จัดเลยพี่
เฮ้ย
อะไรนี่ไวเลส
นี่ข้างในนี่เป็นอาหารแบบว่า
วี ไอ พี เลย
วี ไอ พี เลยนะ
ครับผม
คนคนคนที่จะ
คนที่จะกินต้อง
คนที่
อ่าใช่
รู้จักนะ
จะกินได้แล้วมันคนพิเศษอ่ะของวันนี้
ใช่ใช่ คนที่พิเศษ
วันนี้ได้พาคนพิเศษ
เนี่ยคนพิเศษ
คนพิเศษมัน
พิเศษกว่าคนอื่น
เป็นแขกสุดพิเศษ
พิเศษมากๆคนนี้ อ่ะอุ้ยเอาแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนน้องช่วยหน่อย
ได้เลยครับพี่จ๋า
อ้าว จริงๆจำหลัดทำได้ครับ
เออ
เอาจำหลัดไม่ครัวครัว
ไม่เป็นไม่เป็น
ใครเอาหน่อยทำได้แค่คนเอาไปลองดูสิ
แค่คนเนี่ยคนเนี่ย ลองดูข้าวข้าวอ้าวร้อนร้อนร้อนไม่ร้อนร้อนตรงไหนแล้ว
ทำได้ไม่ร้อนไม่ร้อนหนู เราเคยไปกางเต็นท์แล้วไม่ใช่เหรอเอาทนทน
เอามา เออเห็นไหม
เออนี่
ร้องเพลงเนี่ยคนละร้องเพลง
เขี่ยเออเขี่ยไปเขี่ยมาเออกดลงไปกดลงไปในน้ำเนี่ย
ลงไปลงไป
กดลงกดลง
เออใช่
กดอันนี้ลงมือไปโดนเนี่ย
เออนี่
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ร้อนยาง
ใช้ได้พี่ฝีมือน่าจะได้อยู่นะ เออ อ้าวเนี่ยเรื่องคนขอให้บอกเถอะ
ใช่
ไอ้นี่ตื่นมาบอกช่วยแม่ทำข้าวแล้ว
ใช่ตีสี่ตีห้า
อันนี้
แม่เขาเปิดร้านอาหารตามสั่งอยู่ทำไมเขาทำไม่เป็น
เจ๊ทองใสนะ
นี่ต้องสายเปิดร้านอาหารตามสั่งโอ้โหวันวันมือไม่ว่าง
เว้ยทำกับข้าวดิ
ได้ยัง
ปัดแมงวัน มีคนซื้อ
พอได้พอได้แล้วเทเทออก
ได้ไหมพี่น้ำออกเอาน้ำออก
ได้
ไปไปเอาลงเดี๋ยวร้อน
ไปดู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 
นี่เนี่ยนี่เนี่ย
ไปเรียกเทแล้ว
โหเราลืมน้ำมันว่ะ
ผัดแบบไม่ใส่ก็ได้ไหมนะใส่เลยครับเอาแบบเรียวๆเลย
เป็นเหมือนยำมาม่า
ข้างในก็ผัดไม่ใส่ไม่มีน้ำมันเลยข้างใน
เรียวๆพี่นะ
หาไม่ได้
เฮ้ยจำหลัดเดี๋ยวระหว่างพีเอสเก็บโทรศัพท์ก่อน ระหว่างพีเอสผัดเดี๋ยวร้องเพลงให้พีเอสฟังด้วยนะ
เออ
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ได้
อันนี้ทำข้าวอร่อยอร่อย
เออได้ดิ
เพราะเราจะได้ติดตาม
เออ
เพลงจะร้องเพลงอะไรวันนี้
อ้าวเพลงที่ฮิตที่สุดตอนนี้สิครับ
เพลงอะไรครับ
แต่ดัง TikTok มาสามเดือนก่อนจำได้เปล่า
เฮ้ยเพลงครูโลกบริรัตน์อะ
ไม่ใช่
อะไร
นี่สวยสวย
สวย
สวย
สวยขยี้ใบ
ขยี้ใจ
อ๋อสวยขยี้ใจ
สัตว์ล่อก็คือเอ้าสวยขยี้ใจหนึ่งสองสามอัพลง
เป็นกาเจ็ดจะเร็วนักพะโกจานี
ไงพี่เป็นไง
ตื่น
มานี่มานี่
ตื่นเอ้า
มาร้องเพลง
หัวใจโคโคนี้เมื่อนอกันยี่บะโกจีปา
แต่แต่แต่
ตื่น
แต่แต่แต่
เอ้า
เป็นกาเสือจะเสือผู้ชายเจจะจีเบอร์เท้า
เร็ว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 
ทนแต่โอ้
ถือไม้เลยถือไม้เออถือไม้ไม้ไมโครโฟน
อ้าว ถือไม้ถือไม้เนี่ยทำเป็นไม้
ถือได้กลาง
ทำเป็นไม้ถือ
อ้าวลงรับที่ไหนครับ ลงลงเอาดิ
บุษบาไหมบุษบา
เออได้เหรอ
ได้บุษบาลองได้
จะได้ฟังหน่อย
บุษบา
ปาจาคมไปพบอย่าง
ไง
ตาก็เป็นเจ้าไม่ไปฟองรักใจไว้
ใจไว้
อาจะเย็บหลอก
แพ้แล้ว
เดี๋ยวจะจะโคชมดูไม่เห็นไทย
เฮ้ยร้องดีมากเพียรบอกหาคนเขาอยู่ข้างในร้องเพลงฟังอ่ะ
อ๋อ
ฟังเปล่า
ไม่ว่า
อ่าไปร้องเพลงพีเอสฟังไม่เป็นไรเออ
ออสเคยกินไหมออส
เคยกินป่ะ
เคยกินไหมครับ
มาม่าเคยกินนะ
คืออ๋อได้กินมาม่าแล้วแต่ถ้าเผ็ดไปเขาอาจจะไม่ทำ
ไม่ได้
แต่ว่า
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมรับจบให้
ถึงเขาจะกินไม่ได้
ไม่ผมไม่เผ็ดไม่เผ็ด แต่ผมกินได้
อ่าแต่พวกเรากินได้
ผมกินให้พี่ ไอ้นี่กินไม่ได้พี่แพ้ทะเล
เราแพ้กุ้งด้วย
แพ้กุ้งกินไปแล้วเป็นไงกินกุ้งแล้วเป็นไง
แพ้
กินกุ้งแพ้แพ้แล้วเป็นไง
คัน
อ๋อถ้ากุ้งโดนมือมือ
ทันครับ
คัน
อ๋อโดนมือมือคันโดนขา
คัน
อ๋อขาคันถ้าโดนลิ้นอ่ะ
อืม
เออโดนลิ้น
มันหิวมันหิวกูเอาแล้ว
เฮ้ยว่านี่แล้วตอนนี้
แต่เขาทำน่ากินนะไม่ทำไม่เล่นหอมนะ
เนาะ หอมอ่ะ
น่าไหวป่ะ กินไม่ได้อะกุ้ง
อ๋อจ๋ากินไม่ได้แพ้กุ้ง
ทำปลาป๋อง
อ๋อเขาได้กินปลากระป๋องมา
แต่ตอนนั้นต้องยาวแต่ปลาป๋องกลับบ้าน
ที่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 เจ้าแรกเลยไม่ไม่ใส่น้ำมัน
ดีพี่อย่างนี้ก็
แต่แต่ว่าข้างในเป็นอย่างนี้
ก็แบบนี้เลย
ลดไขมันทานไง
บางทีมันหาอะไรไม่ได้ก็ไม่ใส่ครับ
ครับพี่ โอ้ยน่ากินนะกินเดี๋ยวลองมา
แล้วใส่จาน
ใส่จานเลยเรากินง่ายๆเลยนะ
พร้อมเสิร์ฟ
อย่ามึงจะกินไม่กินกูมีกองกับมึง เคยโดนเปล่าไอ้บ้า
มึงจะไปจุดโอลิมปิกที่ไหนเนี่ย
ไม้ตีไอ้หาจิ ไม่ได้ไปจุดโอลิมปิกหน้าตากูเป็นนักวิ่งเหรอ
ที่บ้านขายข้าว
หมายค่ะโอ้โห
บ้านขายข้าวตามสั่งยัง ท้องใสไลแมนใช่ไหม
ใช่ ต่อใส่ไปแม่
สวยเฮียใครเป็นคนส่งนะ
เคยพ่อมัน
เอานี่เสร็จแล้วครับ
เอาครับ
เฮ้ยเออออสมาดูออสมาดูโอ้เป็นไง
นี่ร้อนๆเลย
ลองลองลอง
ได้ได้พี่
เดี๋ยวพวกเราลองแต่ว่า
ร้อนร้อนลองก่อน
เดี๋ยวผมขออนุญาต
อันนี้ต้องบอก ต้องบอกท่านผู้ชมทุกคนก่อนนะว่าออสเขาแพ้อาหารทะเลนะ
กินกินอาหารเลยไม่ได้พี่เอส
อาหารทะเล
ผมก็เลยจะต้องรับกินแทนเขาแต่น่ากินนะ
เรามีแผน
น่ากินเดี๋ยวเราลองก่อนเดี๋ยวเราไปพี่พาไป
โอ้ย
อะไรวะเนี่ยเป่า
นี่
อ๋อไม่เก๋าเป่าไง
เนี่ยเป็นไง
เฮ้ยไม่ร้อน <laughs> ร้อนนะ
เออไม่ร้อนหรอวะ
อร่อยนะบางคนชอบกินร้อนใช่ใช่ใช่
อร่อย เหมือนต้มยำ ใช้ลองเป่าดู
ดีดี
นี่อร่อย
ให้ผมเปล่าวะ
เออ
ไม่ได้ดื่ม
ผมนี่ไม่เป่าแอลกอฮอล์ ไอ้กัดจอมของเวท
ผมบอกเข้าไปให้ดังไปเลยปีนี้
เออ
เต็มตัวจอมขมังเวทเลย ดี
ดีดี
ได้ไหม
อร่อยนะพี่
ใช่เหรออร่อยไหม
เดี๋ยวรอคลิปเดี๋ยวรอคลิปพี่เอสคลิปนี้ on
ทำไม
กูจะไปทำกินที่บ้าน กูจะทำบ้าง
อร่อยเลย กินไม่ได้
ไม่ได้
กินไม่ได้นะ
ไม่ได้ดิเนี่ย
ไม่ได้เนี่ย
น้ำน้ำลายหกเลยเนี่ยเช็ดน้ำลายเนี่ย มองกูเหมือนไม่ชอบ
อืม
เนี่ยน่ากินไหม
อร่อยพี่เอส
อร่อยนะ
นี่เคยเห็นในคลิปมากินที่นี่ก็โอเคเลยรสชาติดี
จริงๆอ่ะรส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 ชาติเนี้ยมันต้องกินกับข้าวข้างในต้องกินกับข้าวไง
อ๋อมันจะกินอย่างนี้ไม่ไหวอ่ะ
กินไปตัดเค็มอะไรอย่างเงี้ยไหมพี่
แต่ถ้ากินกินปกติเราก็จะใส่เครื่องปรุง
จัด น้อยหน่อย
น้อยหน่อยใช่ใช่
ครับผมเออดีอ่ะ
อร่อย
ใช่ไหมใช่ไหม
อร่อยไหม
ข้างในก็อย่างเงี้ย
ใช่ไหม
อืมหิวนะ
ไม่หิวหิวหิวใช่ไหมหิวใช่ไหมเนี่ยกินไม่หยุดเลยเนี่ย
ของอร่อยบ้า
เหรอ
อืม
เก็บท้องไว้มั่งเถอะพวกคุณ
ไม่เป็นไรกินอันนี้ให้หมดได้
อ่า
เบียร์เบียร์
อ่ะว่าแล้ว
แต่ ออสกินกุ้งไม่ได้แต่นี่
อร่อยนี่ได้ไหม
ลูกชุบ
เหรอ
เออ
โอ้ยแมว ขอให้ท่านมีความสุขแล้วกันคนที่ดูคลิปอ่ะ
เออขอให้ท่านมีความสุขแล้วกัน
ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับดูคลิปวันนี้
ครับพี่เอส
ตอนนี้แขกช่องมีมีมามามาคุ้งนี่มีอะไรสงสัยไหม
โอ้โหผ่านผ่านผ่านหน่อย
เออสงสัยเยอะ
เออ
บางอย่างเรายังไม่ได้ถามพี่พี่
เออมีอะไรสงสัยไหม
พี่เอสถามหน่อย
เอออยากรู้ไหม ถามดิพี่เอสครับถามดิ
พี่เอสครับถาม
เจ๊ครับ
ครับ
ทำไม
ยังไง
ทำไมผมต้องใส่ชุดนี้
ไอ้คนนี้
เออ
มันอยู่ในตีไหมฮะ
เอาเหรอ
ถามเขาเออบอสอยาก
ชุดเนี้ยชุดเนี้ยมีก่อคดีแล้วถึงได้ใส่
อ๋อ
ใช่
ถ้าไม่มีคดีใส่ไม่ได้
ใส่ไม่ได้
ถือว่าเป็นเครื่องแบบพิเศษ
หรือเป็นเครื่องแบบพิเศษถึงมีตังค์เลยนะ
อ๋ออย่างนี้รวยเลย
รวยเลยถึงมีตังค์ซื้อ
นี่ถ้าจำหลักเข้าไปสมัยนั้นนี่เป็นไงพี่ถ้าแบบอย่างเงี้ยเข้าไปเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นที่รักของพี่ๆนะ
อ่าใช่ครับอ่าคนข้างในเนี่ยถ้าเป็นน้องแบบว่าอ่าพิเศษอย่างเงี้ยเนาะเขาจะแบบคนแคะคนพิเศษเงี้ยเขาจะไม่แกล้งมันเลย
พิเศษ
ครับ
เขาจะไม่รังแกไม่อะไร
ให้เกียรติกัน
ให้เกียรติกันใช่
อืมไหมดีไหม
อ๋อ ใช่แล้ว
นะ
และนี่เขาติด
เอ๊ะอิ่มปากอย่างเดียวครับ
อ๋อ
ลำบากตูด
รับประตู
และเขาคนนี้เนี่ยกว่าจะติดได้ไม่ใช่ธรรมดานะ
ทำไม
เออ
คดีโหดด้วย
คดี
ดีเลย
ขับรถเหยียบนกหวีด
เฮ้ย
นกหวีดกันอันนี้ไม่เห็นหน้าติดตรงไหน
อยู่ในปากตำรวจ ทับกระจายเลย
เฮียชวนจับมือก็ไม่จับมันเลย
เฮ้ยมีเรื่องไหมเนี่ยนายพกของเปล่า
เฮ้ย
พกของไหมเนี่ย
อย่านะเว้ย
อะไร
เฮ้ย
อะไรเจ้า
อย่าทำผมเลย
อะไรเจ้า
พี่ผมยังผมชอบพี่เอสพี่
อะไรครับ
อย่าอย่าอย่าแกล้งกันอย่า
ไอ้
ร้อนเรียนก่อน เอามาผมถือให้
เสียกัน
ร้อน
ดาวไง
ถาม ถามพี่เอสดิว่าเอ่อถ้าอยู่ข้างในเนี่ยอย่างอย่างอย่างเมนูเนี่ยพี่
เบียร์หน่อย
ครับ
ถ้าจานหนึ่งเขากินกี่คน
ก็กี่คน
โอ้โหมีมีกี่คนก็กินเท่านั้นอ่ะสี่คนเราก็กินสี่คน
ถ้ามีห่อเดียวอ่ะ
กินด้วยกันสี่คน
ก็ไม่ไม่ไม่อิ่มเลยพี่
ใช่ครับแต่ถ้าแต่ถ้าแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเขาจะใส่น้ำเข้าไปแล้วก็ตักอ่าถือข้าวคนละจานแล้วก็ตักราดข้าวเลย
แต่ อ๋อเหมือนแกง
อ่า
ทำเหมือนแกงทำเหมือนแกง
เห็นไหมก็เขาเรียกอะไรครับใช้ทรัพยากรที่เพียงพอนะ
อ่า
ใช่
เออ
มีอะไรก็แบ่งปันกัน
แต่อย่าลืมนะจะบอกว่าพี่ๆที่ดูอยู่ในช่องเบียร์เนี่ยเขาก็เขาเรียกบางคนก็เป็นอยู่ข้างในแล้วออกมามันดูมันก็ไม่คิดถึงใช่ไหมพี่แบบคนที่เคยอยู่ข้างในมาย้อนความทรง
ครับ
ถือเป็นวิทยาทานเป็น
จำเนี่ย
อ่า
บรรยากาศเก่าๆเป็นความรู้ความบันเทิงกันไป
ใช่
ใช่
มีอะไรก็ต้องฝากเพียรไว้เลยเราก็จะต้องมาฝากตัวกับเพียรไว้ด้วย
ใช่เพราะเดี๋ยวเดี๋ยววันนั้นเดี๋ยวมาอีก
เราต้องมาไม่ได้
มาอีกต้องพาออสพาออสมาเรียนรู้วิถีชีวิตอีกเยอะ
ใช่
ให้เขาได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆมากเพราะอย่างรายการพวกเราต้องบอกพี่เอสกันว่าสุดปอกคือเราจะพาออสไปเจอประสบการณ์ต่างๆใหม่ๆที่อย่างออสไม่เคยไปโรงเรียนก็ได้ไปเรียนไปเล่นสวนสนุกไปดูสวนสัตว์แล้วก็
ครับ
อ่า
ไปวิทยาศาสตร์ก็มีไปอะไรก็มีวันนี้พามาดูแบบนี้มาก
ครับ ครับ
ลองมาสนุกสนานกับพี่ๆน้องๆเรา
อ่าติดติดตามได้ช่องอะไรนะ
เซนมอครับผมสุดปอกออสกระเต่าครับพวกเรา search ได้เลยครับ
เซนมอ อ่า ถ่ายถ่ายทำกับพีเอสไป อี พี หนึ่งแล้วนะครับ
ครับ
ใหญ่เลยนะ
ก็เดี๋ยวเราไปติดตามช่อง
เซนหมอ
เซนมอดู
เซนมอไม่อยาก
เดี๋ยวขึ้นให้
ไม่อยาก spoil เลยออสหนึ่งหนึ่งกับพี่เอส
อ่า
อืมแล้วพี่
ไอเนี่ยนะ
เออ
แทงเกือบตายป่ะ
ใช่
โอ้โห
เนี่ยเดี๋ยว เรียนติด
ครับพี่เรียกว่า
เออวันนี้ไม่ชอบไม่
ไม่ชอบชอบชอบไม่ตัวตัวชอบ
เออใช่ใช่เดี๋ยวไปดูนู่นพี่
เดี๋ยวไปรอดูกันนะครับ
ครับ
โอเค
ฝากผลงานช่องด้วยนะครับ
ครับผมเซนมอครับสุดปอกออ
ครับพี่ครับ
เซนมอโอเคครับผมวันนี้ขอบขอบคุณมากนะครับน้องๆเซนมอเนาะ
สกระเต่าครับ ครับผมขอบคุณครับพี่เอสขอบคุณครับ
ขอบคุณบอสด้วยนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ อี พี นี้เรียวๆ
ครับผม
แวบหนึ่งเดี๋ยวจัดคลิปให้ดูอีกเรื่อยๆนะครับ
ครับพี่
ครับผม
เอาข้าวไหม
อร่อยเห็นป่ะ
จริงๆกินไม่หยุดเลยอ่ะ
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยไหม
อร่อยดี
เออ
เออมีอ้าย
โอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เก่งมากครับฮะก็บอกบอกพี่เก่งมากครับ
ไอ้เหี้ยที่ต่อยแต่กับกู
โอเคป่ะ
มันห้าวมากเลยแหละ
เออข้าวกูอีกคนเดียว
ห้าวมาก
จ้าจ้า
ใจจ๋าจริงๆ
เดี๋ยวเจอเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพบกันเดี๋ยวหลงเดี๋ยวหลง
ได้ ได้ได้
เพราะว่าทางมัน ทางมันซิกแซกนะ
ได้ครับพี่
ก่อนจะถึง
หลงแน่เมื่อกี้พี่ปาเข้ามางงเลย
หลงแน่
โอ้แล้วก็ไกล
ไม่ถ้าตรงซอยบ้านที่ไปเรียกก็ทะเลแล้ว
อ๋อโอเคเลย
พวกกู เกเรพวกกูก็ใจพวกกูไม่เก่งกูไม่ได้ต้องเธอเบะพวกกูไม่เล็กกูไม่เสียเวลาพวกน่ารำคาญไม่คุยกับเด็ก